สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเฟสใหม่ของเรานะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามาชมบรรยากาศของโซนบ้านเดี่ยวชั้นเดียวกันนะคะ แล้วก็พามาชมกันนะคะว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราแบบบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ ก็จะมี2ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ค่ะเป็นบ้านที่พร้อมอยู่พร้อมโอนแล้วก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เนื้อที่ของฝั่งนี้นะคะจะอยู่ที่ 57 ถึง 127 ตารางวาเลยนะคะ จะมีหลังใหญ่สุดนะคะ ซึ่งจะอยู่ห้องมุมนะคะ ค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะก็เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เนื้อที่นะคะก็จะอยู่ที่ 65 ถึง 84 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันนะคะว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ แบบบ้านนะคะจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะก็จะเป็นหลังที่โครงการจัดไว้ให้นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เข้ามานะคะ ประตูรั้วของเรานะคะ ก็เป็นประตูรั้วรีโมทเลยนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับที่จอดรถนะคะ ซึ่งพื้นที่ที่จอดรถนะคะ ก็สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลยค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะ โครงการก็มีการปลูกหญ้าไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ทำให้ลูกค้านะคะมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็สามารถจัดเป็นมุมสวนหรือว่ามุมนั่งเล่นได้เลยนะคะ เรามีให้รอบบ้านเลยค่ะ ตรงนี้ก็เพื่อแบบว่าเพิ่มบรรยากาศให้กับลูกค้านะคะ ในการพักผ่อนค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกของเรานะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะนะคะ ประตูรั้วของเรานะคะ ก็สามารถเปิดจากในบ้านได้ด้วยนะคะ ก็จะมีปุ่มกดอยู่นะคะ ในส่วนของในบ้านนะคะ เวลา ลูกค้ามีแขกมานะคะ ก็สามารถเปิดประตูรั้วจากในบ้านได้เลยนะคะ บ้านของเรานะคะ เรามีปลั๊กไฟให้นะคะ เยอะมากนะคะ เกือบทุกมุมของบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราออกแบบมานะคะ เพื่อว่าให้ลูกค้านะคะ สะดวกในการตกแต่งบ้านหรือว่าสะดวกในการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะวางอยากจะวางทีวีตรงไหนนะคะ ก็สามารถออกแบบ ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหน้านะคะ ห้องนอนใหญ่ของเรามีพื้นที่ที่เยอะนะคะ ตรงนี้นะคะที่โครงการจัดไว้ค่ะ ก็จะมีเตียงค่ะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยนะคะว่าเรายังมีพื้นที่ใช้สอยที่เหลืออีกเยอะนะคะ ตรงนี้ ห้องนอนใหญ่ของเราก็จะมีห้องน้ำในตัวให้นะคะ 1 ห้องนะคะ เรามีช่องแสงไว้นะคะ ตรงนี้ลูกค้า ใช้ห้องน้ำตอนกลางวันนะคะ ก็แทบจะไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เรามีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ทุกหลังเลยนะคะ แบบบ้านก็จะเหมือนกันนะคะ เข้ามาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องรับประทานอาหารนะคะ ห้องรับประทานอาหารของเรานะคะ โซนนี้ก็ด้านข้างนะคะ สามารถออกไปยังระเบียงนอกบ้านได้ด้วยค่ะ เราก็มีเป็นประตูให้นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าก็ เวลารับประทานอาหารนะคะ สามารถเปิดประตู จาก โซนตรงนี้ได้นะคะ บ้านของเรานะคะออกแบบมาค่ะ มีประตูหน้าต่างที่เยอะนะคะ เพราะว่าเน้นความโล่งโปร่งสบายค่ะ ให้ลูกค้า มีความสุขในการพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนกลางนะคะ ที่โครงการจัดไว้ค่ะ ก็เป็น ห้องนอนเด็กนะคะ บ้านไหนนะคะที่มีลูกเล็กหรือว่ามีผู้สูงอายุนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราตอบโจทย์ สำหรับลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะอยากจะเข้ามาชมโครงการหรือว่าบ้านตัวอย่างค่ะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะคะสำนักงานขาย ของเราเปิดทุกวันเลยค่ะ นี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอน กลางกับห้องนอนหลังนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ แต่ละห้องนะคะมีพื้นที่ที่กว้างค่ะ ไม่แออัดแน่นอนนะคะ บ้านของเราฝ้าสูงกว่า 3 เมตรเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนหลังนะคะ ห้องนอนนี้ก็ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ด้วยการที่แบบว่ารับธรรมชาติรอบๆโครงการเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราค่ะ มีโปรโมชั่นฟรีส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันอีก หนึ่งห้องนะคะ ก็คือจะเป็นห้องครัวนะคะ บ้านนะคะ ลูกค้า สังเกตได้เลยนะคะว่าเราจะมีการแบ่งสัดส่วนไว้ให้กับลูกค้านะคะ ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องรับประทานอาหารแล้วก็ห้องครัวนะคะ ลูกค้าแทบจะไม่ต้องต่อเติมเพิ่มนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ เราก็มีประตู ไว้เพื่อ ออกไปยังลานซักล้างด้านนอกได้ด้วยนะคะ ด้านนอกก็จะเป็น ลานซักล้างนะคะ เป็นบรรยากาศของนาหม่อมนะคะ ตรงนี้ทำเลหรือว่าการเดินทางนะคะ ก็สะดวกมากค่ะ จากเซ็นทรัลนะคะ ลูกค้าเดินทางเพียง 10 นาทีเท่านั้นเองนะคะ บริเวณรอบบ้านของเราก็มีการต่อก๊อกน้ำไว้ให้ลูกค้านะคะ รอบบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ ลูกค้าแทบจะไม่ต้องต่อเติมเพิ่มนะคะ หิ้วกระเป๋ากู้ผ่านนะคะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาชม กันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ